สวัสดีนะครับ โอ้
ชอบมากเลยครับ
ชอบคันนี้อ่ะ มันเป็นมอไซค์นะน่าจะมอไซค์อ่ะ
เขาเรียกมอไซค์
แต่ว่าทรงมันจะคล้ายๆแบบ
กอริลล่า
อะไร monkey king อะไร
มังกี้
monkey king อะไรสักอย่างนะครับ เนี่ย
ขี้คิง
โอ้ยังเท่อะ คันนี้ขายไหมวะ <laughs> ถ้าขายเอาคันนี้แหละ <laughs> ดูยางโอ้ยางเส้นหลายบาทนะเนี่ย
อันนี้มันเครื่องอะไรเครื่องมิโน่
เป็นเครื่องบิ๊กนะท่านผู้ชมเนี่ย
ฮะ
ทำงานด้วย
อินเตอร์คูลเลอร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ
คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับเนี่ยมีฉาบ นะ คลัตช์แรงเหวี่ยง
นี่เลยครับ
พี่สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ เจ้าของรถ
อันนั้นลูกค้าส่งมาแล้วก็หายเงียบไปเลยอ่ะ
อ๋อลูกค้าเนี่ย
ลูกค้าเขาไม่เอาคืนแล้วมั้ง
ปีแล้วอ่ะ
<laughs> นี่คันนี้
เครื่องมา
ระบายความร้อนด้วยน้ำ
พี่แล้วไอ้คันเล็กเนี่ย
พี่คันนี้ขายไหมเนี่ย
นี่ของน้องที่เรียนอยู่วิไลเนี่ยพี่เขามาทำเล่น
รอ
ครับผม
เขาทำขายไหมพี่แต่อย่างนั้นเนี่ย
ทำขายไหม ตอนนี้ก็เรียนอย่างเดียวอ่ะ
โอ
ก็แบบมาช่วยแล้วก็ทำเล่นกันเนี่ย
้
อันนี้เขาไม่ขายเหรอพี่
ไม่ได้ขาย
โอ้เนี่ยอยากได้คันนี้มากเลยอ่ะ
มันขี่ได้อยู่เหรอพี่เนี่ย
โอ้ไม่ติดแล้วมั้งตากฝนไว้คาบู
อ๋อ เครื่องน่าจะไม่ติดแล้ว
น่ะใช่ใช่
ไม่น่าจะติดนะ
น้ำเข้า
แต่มันก็ขึ้นไม่ยากแล้วโครงอ่ะ
พี่ไอโครงนั้นพี่ดัดเองเหรอ
ครับผม
ขึ้นเอง
นั่นไปดูดู
โอ้สุดยอด ถ้าผมสั่งแต่โครงได้ไหมอ่ะ
โค้งหลังกันนี้
โอ้นี่อีกคันนะอันนี้
ไป3,000กับ
น่าจะเป็น เครื่องของ Honda Kick หรือเปล่านะครับเนี่ยนะ ดูหัวคิดคนนะดู ขับเคลื่อนตัวนี้ตรงนี้เป็นอันนั้นเนาะที่จะขับตรงล้อนะครับ ตัดมาตรงนี้ปุ๊บทดมานี่ แล้วก็ตัวนี้ทดเข้าล้อนะครับใหม่ใช้โซ่2เส้นนะครับ อย่างเท่อะ ดูดิ สุดยอดเลยแต่ว่าสนใจอันนี้แหละ <laughs> เล็กๆน่ารัก เบาะคนก็นั่งตรงนี้นะครับ ดูเตาหน่อย แม่พี่ของเล่นเยอะจังเลยอ่ะดูเตานะท่านผู้ชมนี่ เตาน่าจะทำเองนะเนี่ย นี่ เตา สาลี่ โอ้หัวดีมาก โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดี ครับ